อันนี้ยืนยันได้นะครับ ว่าผมไม่มีความจำเป็นต้องไปขอโทษเขานะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดกับเขา การมาเปิดเผยข้อมูลนี้ผมย่อมรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าผมต้องเจออะไรใช่ไหมครับ แล้วผมจะขอโทษแล้วมันจะจบเหรอครับ เหมือนกับที่เขาบอกว่าผมไปด่าเขาแล้วผมไปขอโทษลับหลัง คิดว่าเขาจะยอมเหรอครับ และคิดว่าผมโง่พอที่จะทำแบบนั้นหรือเปล่าครับ ประมาณเนี่ยผมเคยนับถือกันมา เคยเรียนหลักสูตรด้วยกันมา ตอนนี้หมดความนับถือ หมดความศรัทธาใดๆทั้งสิ้น ผมจะไปร้องมรรยาททนาย คุณเป็นอะไรครับ คุณเป็นศาลเหรอครับ คุณตัดสินแทนศาลได้เหรอครับ จากนี้ผมจะสู้ทุกเม็ด เอากลับทุกดอก จากนี้ไปผมกับเขาคือศัตรูกัน และจะรบจนถึงที่สุดครับ ได้รับทราบแล้วครับ ก็เห็นว่าฟ้องผม8 กรรม เรื่องที่ผมมาเปิดเผยเกี่ยวกับการไปผมก็ใช้คำของผมนะครับ ที่เคยใช้คือมีการไปชวนลงทุนโดยพี่ชายคุณฟิล์ม ซึ่งในการสื่อสารกับสื่อมวลชนในครั้งนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้บิดเบือนข้อเท็จจริง แล้วก็มีภาพหลักฐานนะครับ ว่าคุณฟิล์มเนี่ยไปร่วมกันกับขบวนดังกล่าวนะครับ อันนี้ก็เป็นในเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่ไปกัน ไปทั้งหมด 6 ท่านนะครับ มีคุณฟิล์มอยู่ในนั้นด้วยนะครับ อันนี้คือ 6 ท่าน ก็คือผมมีคุณฟิล์ม มีพี่ชายคุณฟิล์ม แล้วก็มีผู้บริหารของบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งผมสืบได้แล้วว่าเป็นบริษัทอะไร แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์นะครับ ผมจะนำข้อมูลและก็พยานหลักฐานทั้งหมดที่ผมพูดนะครับ ไปแถลงข่าวต่อ แล้วก็ดำเนินการต่อที่รัฐสภานะครับ สภาผู้แทนราษฎรนะครับ ในเรื่องของอะไร เดี๋ยวจะไปแจ้งให้ทราบวันนั้น แต่ทำไมถึงต้องต่อสู้ในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับประเด็นที่เขาฟ้องผมนะครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยในมาตรา 329 เนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าการฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยผมสามารถต่อสู้ได้ ถ้าหากว่าเป็นการปกป้องตนตามคลองธรรมนะครับวงเล็บ1หรือว่าวงเล็บ3ก็คือเรื่องของการติชมโดยสุจริต โดยเจตนาผมเนี่ยผมยืนยันว่าผมทำชมรมสันติประชาธรรมในฐานะประธานชมรมนะครับ ผมได้มาต่อสู้เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากการถูกหลอกลวงถูกฉ้อโกงนะครับ แล้วก็มีผู้เดือดร้อนเนี่ยมาเล่าให้ผมฟังมาร้องเรียนนะครับ มีเอกสารมีหลักฐานจำนวนมากมาพูดให้ผมฟัง ผมจึงอยากถามหาความรับผิดชอบในฐานะผู้ชวนลงทุน ผมไม่ได้เคยใช้ว่าเขาไปหลอกลวงหรือไปตบทรัพย์นะครับ ผมเคยอธิบายแล้วว่าผมไม่ได้เคยใช้คำว่าตบทรัพย์หรือว่าหลอกลวงนะครับ เพราะนั้นต้องเป็นการพิสูจน์ในศาล แต่ผมใช้คำว่ามีการชักชวนลงทุน แล้วก็มีเงินส่วนหนึ่ง ซึ่งเคยอ้างว่าจะได้ก็คือว่าจาก1เท่าไปเป็น5เท่า แล้วก็ต้องลงทุน60 ล้านนะครับ แล้วก็มีภาพพี่ชายของคุณฟิล์มนะครับ ที่ไป อยู่กับเงินสดจำนวนมากมายขนาดนี้ นะครับผมก็จะไปยื่นต่อประธานสภาโดยเชื่อมโยงกับคดีก่อนหน้านี้ที่ผมได้ดำเนินการก็คือคดีเกี่ยวกับ Aussie Oil Energy ซึ่งอยู่ในกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วซึ่งก็มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกัน กับ นักศิลปินคนนี้นะครับแล้วก็จะได้ให้ขยายผล ผมทำแน่นอนนะครับเพราะนั้นฟ้องผมเนี่ยผมขอบคุณเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมยัง เรียกว่า เป็นห่วงความรู้สึก ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่มาร้องเรียนกับฝ่ายของคู่กรณีผมยังห่วงแต่ตอนนี้ผมไม่ห่วงแล้วครับผมมีความสุขที่ผมได้ยืนหยัดในอุดมการณ์การต่อสู้ผมอย่างจริงจัง นะครับแล้วก็เนี้ยผมก็จะไปให้กรมสอบสวนคดีพิเศษให้เป็นข้อมูลโดยเชื่อมกับคดีก่อนหน้านี้และคดีอื่นๆอีกด้วยหรือไม่อย่างเช่นนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับบริษัท Payall กับ iPayall ต่างกันนะครับสองบริษัทนี้ผมก็ได้ข้อมูล ยังไม่นับรวมเรื่องของบริษัทอื่นๆแล้วก็ที่เกี่ยวข้องผมจะพาผู้เสียหายที่ผมเคยพาไปออกรายการโหนกระแสคือคุณป้าอุบลที่บริษัท Aussie Oil Energy ถ้าเคยจำได้นะครับที่พูดว่าอะไรนะฮะงานสุจริตไม่ผิดกฎหมายไม่ขายศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็ผู้เสียหายในกรณีอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับพี่ชายก็ดีกับตัวคุณฟิล์มก็ดีไปขยายผลกับสภาผู้แทนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคุณฟิล์มเนี่ยเคยเป็นนักการเมืองนะครับเคยสังกัดพรรคการเมืองการตรวจสอบของการเมืองเนี่ยเราก็ต้องทำได้แล้วก็เป็นบุคคลสาธารณะนะครับแล้วก็ การใช้กลไกสภาเนี่ยยังจะส่งผลดีนะครับในการที่จะให้กรรมาธิการ ที่เกี่ยวข้องนะครับมาเข้ามามีส่วนในการที่จะดำเนินการด้วยนอกจากนี้แล้วก็ยังเป็นเรื่องของกระทรวงยุติธรรม ซึ่งดูแลกรมสอบสวนคดีพิเศษถ้าขยายผลไปว่า มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องเชื่อมโยงโดยเฉพาะเส้นทางการเงินนะครับ อันนี้ผมก็จะไป ย้ำอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะไปติดตามเรื่องคดีดิไอคอนซึ่งถ้าได้ติดตามผมก็เป็นคนหนึ่งที่พาผู้เสียหายไปด้วย ที่คุณฟิล์มถูกแจ้งข้อกล่าวหาในข้อหาพยายามกรรโชกทรัพย์ผมจะไปถามจะเอาจดหมายเนี่ยไปถามให้สภาถามว่าคดีถึงไหนแล้ว นะครับผู้เสียหายเขารอความหวังว่าเอ๊ะคนที่ไปกล่าวอ้างชื่อพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ20 ล้านเพื่อจะได้ไปทำ PR อะไรแล้วแต่กล่าวอ้างครับแต่ว่าประชาชนโดยทั่วไปวิญญูชนโดยทั่วไปรับรู้ได้ว่ามันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนกันด้วยหรือไม่อย่างไรผมก็จะไปถามเพราะพูดง่ายๆคือก็จะรวมคดีดิไอคอน Aussie Oil Energy นะครับ Pay All ทั้ง Pay All ธรรมดา I Pay All นะครับเป็น4แล้วก็ที่ตรังเป็น5และอื่นๆนะครับอื่นๆมีเหรียญ เอฟินนะครับซึ่งผมได้เอกสารมาแล้วพอสมควรได้หลักฐานมาพอสมควรผมก็จะส่งรวบรวมไป ส่งไปให้สภาและสภาส่งไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็ส่งไปยังกรรมาธิการต่างๆเพื่อขยายผลว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดโปงข้อครหาที่บอสพอลเคยพูดไว้นานแล้ว ว่า อาจจะมีเทวดาช่วยดูแลกันหรือไม่ ซึ่งเทวดาที่ว่าจะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆ หรือจะหมายถึงใครก็แล้วแต่ ก็จะได้พิสูจน์กัน แล้วที่สำคัญคือกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าสามารถยืนหยัดบนความยุติธรรมถูกต้องเป็นที่พึ่งที่หวังได้เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาหรือไม่อย่างไรส่วนตัวผมเชื่อมั่นใน กรมสอบสวนพิเศษ และเชื่อมั่นในกระทรวงยุติธรรมและเชื่อมั่นในรัฐมนตรี พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเพราะว่าท่านเป็นคน active ไว action ไวนะครับผมได้ติดตามสิ่งที่ผมได้ร้องเรียนไปเนี่ยท่านก็เร่งรัดประสานงานให้เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณคุณฟิล์มรัฐภูมิ และโดยเฉพาะทนายอาจารย์ที่ผมเคยเรียกอาจารย์แต่ผมขอเรียกว่าประมาณแล้วกันนะครับประมาณเนี่ยผมเคยนับถือกันมาเคยเรียนหลักสูตรด้วยกันมาตอนนี้หมดความนับถือหมดความศรัทธาใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าไปเที่ยวพูดจาอะไรต่างผมจะไปร้องมรรยาททนายในเรื่องที่ว่ามาพูดแทนเหมือนลักษณะมีการตัดสินว่าไอ้นั่นไม่เข้าอันนี้ไม่เข้าคุณเป็นอะไรครับคุณเป็นศาลเหรอครับ คุณตัดสินแทนศาลได้เหรอครับไม่ได้นะครับผมก็จะไปร้องเรียนและผมก็เก็บรายละเอียดทุกอย่างไว้เหมือนกันคือพูดง่ายๆคือผมยังยืนยันว่าจากนี้ ผมจะสู้ทุกเม็ดเอากลับทุกดอกนะครับแล้วก็จากเดิมผมยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าผมทำด้วยความสุจริตไม่ได้เป็นเรื่องความแค้นส่วนตัวเพราะผมเนี่ยไม่ได้มีความแค้นอะไรกับเขาเลยเขาไม่ได้ทำร้ายอะไรผมเลยส่วนตัวแต่จากนี้ไปผมจะช่วยเหลือผู้ที่เสียหายผู้ที่เดือดร้อนจากคดีนี้และคดีต่างๆอย่างเต็มที่โดยสุจริตใจไม่เคยมีการเรียกรับไม่เคยมีการกรรโชกทรัพย์หรือตบทรัพย์หรือพูดถึงทรัพย์ของผู้อื่นเลยเงินของเขาคือเงินเขาเราช่วยเขา ด้วยใจจริงด้วยอุดมการณ์แต่ว่ากรณีนี้เมื่อถูกฟ้อง8 กรรมผมดีใจมากผมจะได้เอาเอกสารหมายเรียกมาปรึกษาทางทนายนะครับของมูลที่ธรรมาภิบาลนะครับซึ่งท่านได้กรุณามาช่วยผมโดยอาจารย์ดร.ณัฐโดยพี่มนตรีนะครับมาช่วยผมนะครับแล้วก็จะช่วยจนถึงที่สุดด้วยเหมือนกันและผมมั่นใจว่าผมต่อสู้ได้แต่คุณที่ฟ้องผมเนี่ยผมเชื่อว่า น่าจะมีประเด็นที่ผมโต้กลับได้และรุนแรงกว่าโดยเฉพาะจงใจกลั่นแกล้งให้คุณต้องรับโทษในทางคดีอาญาแล้วก็มรรยาททนายนะครับผมขอโทษด้วยนะครับประมาณผมหมดความนับถือคุณแล้วผมหมดศรัทธาในตัวคุณแล้วนะครับคุณพูดจาอะไรไม่ให้เกียรติคนอื่นผมก็ไม่ให้เกียรติคุณเหมือนกันนะประมาณนะครับผมก็สู้เต็มที่ครับ ใช่ครับผมรวบรวมจากผู้เสียหายและมีตัวตนผู้เสียหายจริงๆแล้วก็เสียหายจริงๆบางคนอายุ70กว่านะครับให้เงินเข้าไปนะครับทั้ง พี่ทั้งน้องเกี่ยวข้องกันอย่างไรผมไม่ยืนยันตรงนี้นะครับผมอยากให้กระบวนการโดยเฉพาะ DSI เนี่ยผมได้ปรึกษาทั้งทางทนายความปรึกษาทั้งผู้ใหญ่แล้วว่าถ้ามันเห็นพฤติกรรมที่ทำจนเป็นปกติธุระทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ทำบ่อยๆทำจนเป็นนิสัยเจอโอกาสไหนเจอช่องทางไหนก็ทำแบบนี้น่าจะมีส่วนในการกระทำความผิดร่วมกันหรือไม่อย่างไรและอย่าลืมนะครับบางคนบอกโอ้ยคดีนี้มันจบแล้ว จบแต่ไม่สิ้นสุดผมยืนยันตรงนี้คุณอย่าไปอ้างเลยครับผมมีทีมทนายที่เข้มแข็งมากพอและผมเชื่อว่าถ้าประมาณเห็นทีมทนายผมเนี่ยจะรู้นะครับว่า แข็งแกร่งขนาดไหนและผมมั่นใจขนาดไหนวันนี้จึงยืนยันว่าผมสู้เต็มที่และสู้ทุกดอกจริงๆ
หลักฐานที่พี่ว่าระหว่างคดีตังแล้วก็คดีอะไรที่ออย
ออสซี่ออยครับ
ที่ออยที่มีความสัมพันธ์กันหลักฐานนี้มันเป็นอะไรยังไงเราพอจะมาเปิดเผย
คือส่วนแรกเนี่ยคือเป็นหลักฐานการบินไปเอาเงินไปรับเงินของพี่ชายแล้วก็คณะผมใช้คำว่าคณะนะครับถ้าหากว่าอันนี้ผมไม่ยืนยันนะฮะถ้าศาลมองว่าหรือว่าถ้าทนายมองว่าเข้าข่ายร่วมกันทำหรือเป็นตัวการร่วมก็อาจจะเป็นสิ่งนั้นนะครับเพราะว่าไปด้วยกันการที่บอกว่าเอ้ยเป็นธุรกิจพี่ชายซึ่งเป็นคำที่เขาอ้างผมไม่ได้เถียงนะครับผมไม่ได้ปฏิเสธ และผมไม่ได้กล่าวหาว่าเขามีส่วนร่วมแต่ผม ก่อนที่จะฟ้องเนี่ยผมก็ยังคิดว่าอ่ะให้กระบวนการมาเดินหน้าไปแต่พอเขาฟ้องเดี๋ยวผมจะไปเป็นโจทก์ร่วมให้ครับ ผมจะไปโจทก์ร่วมอันนี้คือกรณีที่เขาไปเอาเงินของผู้เสียหายที่ตรัง แล้วก็บินไปด้วยกันนะครับขึ้นเครื่องบินเจ็ตไปด้วยกันนะครับแล้วก็มีหลักฐานการโอนเงิน นะครับให้พี่ชายเขาต่างๆและอันนี้คือสิ่งที่เป็นยอดการโอนเงินต่างๆนะครับว่าโอนไปทั้งหมดแล้ว56,500,000 บาท นะครับแล้วก็ประเด็นก็คือว่าที่น่าสนใจคือจริงๆผมไม่ควรจะพูดเยอะนะครับเพราะว่ามันกำลังอยู่ในสำนวนที่ผมจะ ช่วยเหลือผู้เสียหายในการฟ้องเขาด้วยนะครับแต่ว่าผมพูดได้นิดหน่อยก็คือว่ากรณีที่เขามักจะพูดว่าไปดูประวัติหน่อยสิว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะฉ้อโกงไหมไปโกงคนนั้นคนนี้ไหมที่เขาโกงคนอื่นเนี่ยที่เขาถูกฟ้องเนี่ยเพราะเขาหลงเชื่อคุณว่าการลงทุนนี้มีอยู่จริงเขาจึงไป ชวนคนอื่นมาลงทุนด้วยมีผู้เสียหายในวงที่2ที่ถูกชวนเพิ่มเนี่ยเสียหายด้วยแล้วก็ไม่ได้เงินคืนจึงมาฟ้องผู้เสียหายคนนี้ว่าคุณหลอกลวงเขาดังนั้นผมจะไปรวบรวมผู้เสียหายทั้งหมดในวงกว้างเนี้ยมาฟ้องต้นเหตุที่ชวนเขาอีกทีหนึ่งนะครับจริงผมไม่ควรจะพูดเรื่องนี้เยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะดำเนินการต่อสู้ให้แล้วที่บอกว่าจบแล้วจบแล้ว จบของคุณในบางเรื่องแต่ไม่สิ้นสุดผมยืนยันคำนี้และจะดำเนินการต่อไปจนถึงที่สุดครับจากนี้ไปผมกับเขาคือศัตรูกันและจะรบจนถึงที่สุดครับ
คือตอนนี้หลักๆเราจะเอาคดี Proxy Oil กับกระเป๋าตังก่อน
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จะมีคดี Pay All นะครับผมจะฟื้นทั้งหมดนะครับตอนนี้มีผู้เสียหายไปแจ้งความเพิ่มและติดต่อมาทางผมแล้วนะครับจะเกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องผมไม่กล่าวหานะครับผมยังไม่ยืนยันใดๆนะครับว่าเกี่ยวข้องกับฟิล์มแต่เกี่ยวกับพี่ชายเขาแน่นอนแล้วก็มีหลักฐานว่าคุณฟิล์มไปช่วยคราวนี้โดยบรรทัดฐานของ ดิไอคอน นะครับการจะกล่าวอ้างว่าตัวเองเป็นแค่พรีเซนเตอร์ไปนำเสนอไปแนะนำไม่พอแล้วนะครับเพราะว่าการไปโยงใยทำให้เกิดความน่าเชื่อถือทำให้เกิดความจูงใจและมีผู้เสียหายหลายคนก็ยืนยันว่ามีส่วนร่วมอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวว่ากันไปตามกระบวนการผมไม่กล่าวหาเพราะว่าจากนี้ไปผมยืนยันว่าทั้ง 6-7 คดีที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ยผมจะเข้าไปช่วยทุกคดีโดยทีมทนายจนถึงที่สุดครับ
พี่คะที่บอกว่าโทษจากไมค์จริงไหมคะ
อันนี้ยืนยันได้นะครับว่าผมไม่มีความจำเป็นต้องไปขอโทษเขานะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดกับเขา การมาเปิดเผยข้อมูลนี้ผมย่อมรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าผมต้องเจออะไรใช่ไหมครับแล้วผมจะขอโทษแล้วมันจะจบเหรอครับเหมือนกับที่เขาบอกว่าผมไปด่าเขาแล้วผมไปขอโทษลับหลังคิดว่าเขาจะยอมเหรอครับและคิดว่าผมโง่พอที่จะทำแบบนั้นหรือเปล่าครับ
แต่เขามีการกล่าวอ้างว่าพี่อะค่ะ ตัวแทนไป เจรจา
คือภายหลังผมมาทราบทีหลังว่ามีผู้เสียหายที่รู้จักเขาแล้วเห็นใจผมหรืออยากจะช่วยเจรจาให้เขาไปคุยให้แล้วเขามาบอกผมทีหลังผมก็เลยคิดแล้วก็บอกเขาว่าขอร้องว่าอย่าทำแบบนี้เพราะนั่นคือสร้างการหายนะให้ผม เพราะว่าผมไม่ได้โง่ขนาดนั้นนะครับแล้วผมไม่มีความจำเป็นจะต้องไปเจรจาอะไรกับเขาเพื่ออะไร ผมเจรจาเขาเพื่ออะไรครับในเมื่อผมรู้อยู่แล้วว่าเขาเย็นเขาต้องฟ้องแล้วผมต้องสู้อยู่แล้ว
ผู้เสียหายนี่คือเป็นเคสของพี่เลย
ใช่ครับเป็นเคสที่มาขอผมแล้วก็เขาเห็นว่าถ้าคุยอาจจะคือผู้เสียหายเนี่ยนะครับโฟกัสเดียวเนี่ยคือเขาอยากได้เงินคืน เขาไม่มีใครนะครับอยากได้คดีความอยากได้เป็นข่าวเป็นอะไรไม่มีแม้กระทั่งผมเนี่ยเจตนาที่ผมสื่อสารไปก็มีเจตนาเดียวนะครับคืออยากให้เขาเนี่ยช่วยกันรับผิดชอบในฐานะที่คุณไปเอาเงินผู้เสียหายร่วมกันเนี่ย นะครับกับพี่ชายของคุณคุณรู้เห็นเป็นใจอยู่แล้วว่าพี่ชายคุณเอาเงินไปอะไรคุณบอกไม่รู้ไม่เกี่ยวเป็นธุรกิจพี่ชายคุณไปยินดีด้วยคำพูดที่คุณสัมภาษณ์วันนั้นเนี่ยผมได้ ใส่ไปในจดหมายที่ร้องถึงสภาด้วยทั้งของประมาณกับของฟิล์มที่คุณสัมภาษณ์หน้าโรงพักเนี่ยผมได้ใส่ไปหมดว่าให้ดีเอสไอเรียกสองท่านนี้ไปสอบในฐานะที่กล่าวอ้างว่าที่ประมาณบอกว่า อะไรนะผู้หญิงคนนี้ลงเทรดคริปโต ต้องพิสูจน์นะครับถ้าคุณกล่าวความเป็นเท็จผมก็จะฟ้องแจ้งความคุณในข้อหานำเข้าข้อมูลเท็จมาตรา 14 วงเล็บ 1ถูกไหมครับถ้าคุณพิสูจน์ได้ว่าเขาและเขาพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพูดแต่ว่าคุณโกหกประชาชนผมก็ต้องฟ้องคุณในฐานะผู้ที่คุณมาฟ้องผมเรื่องนี้ผมก็ต้องฟ้องคุณเรื่องนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับแล้วผมมั่นใจว่าถ้าผมฟันกลับเนี่ยคุณไม่เหลือที่ยืนแน่นอน ก็วัดกันดูครับว่าใครจะสุจริตมากกว่ากันใครโกงถ้าผมโกงเอาผมติดคุกวัดกันดีกว่าว่าใครติดคุกก่อนกันผมวัดกันอย่างเงี้ย มาวัดกันเลยเดิมพันกันเลยครับคุณแจ้งผม8กรรมผมจะแจ้งคุณไม่น้อยกว่า8คดี ผมก็สู้กลับเหมือนกัน8กรรมกับ8คดีคนเรื่องนะครับ
8 กรรมนี่คือในวันที่ที่มาให้สัมภาษณ์ที่หน้ากองปราบ
น่าจะใช่นะครับผมยังไม่ทราบรายละเอียดเดี๋ยวผมต้องรอหมายจากหมายเรียกจากพนักงานสอบสวนไปให้ข้อมูลแต่ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับผมไม่ได้มีความกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับผมรู้กฎหมายอ่านกฎหมายแต่ไม่ได้ใช้ข้อยกเว้นเป็นข้อปฏิบัติอย่างที่เรียนนะครับไม่ใช่ว่ารู้แล้วมาหาข้อแต่ผมจะมีความจำเป็นจากใจผมที่จะต้องทำงานแบบนี้แล้วผมรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ผมก็ยืนอยู่บนพยานหลักฐานและข้อมูลจริงๆมีตัวบุคคลมีตัวตนนะครับไม่ได้มีความต้องการว่าจะหิวสงหิวแสงอย่างที่เขากล่าวหาเพราะว่าผม ถ้าเอาแสงกับคดีมันจะคุ้มกันเหรอครับคนดุลวินยูชนคนปกติที่คิดเป็นเนี่ยก็ต้องคิดได้ใช่ไหมฮะแต่ในเมื่อเราต้องสู้นะครับเราก็ต้องสู้ งานนี้ก็เรียกว่าขอตั้งชื่อว่านิติบันเทิงแล้วกันนะครับก็คือการต่อสู้ทางกฎหมายโดยคนบันเทิงในอดีตด้วยกันนะครับแต่ว่าในกรณีที่ผมเห็นร่องรอยตอนนี้ผมกำลังไล่เก็บข้อมูลทางการเมืองกับเขาเขาเข้าการเมืองน่าจะประมาณปี61นะครับไล่เรียงมาเรื่อยๆนะครับ หลายปีนี้ย้ายไป4พรรคก็ไม่มีประเด็นนะครับเป็นสิทธิ์แต่ว่าเหตุอะไรช่วงจังหวะไหนที่ยังทำธุรกิจคู่ขนานไปนี้แล้วเกิดปัญหาลักษณะนี้มันสัมพันธ์กับการเมืองไหมผมในฐานะคนการเมืองมาก่อนผมอยู่การเมืองมา15 ปีผมก็ตั้งคำถามแบบนี้ได้ไหมว่ามันเชื่อมโยงกันไหมแล้วถ้ามันเชื่อมโยงเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่ผมเคยทำมา60 กว่าดีที่ผู้เสียหายต้องการคือเงินคืนและที่มิจฉาชีพกลัวที่สุดคืออะไรครับ การตามเส้นเงินครับ การตามเส้นเงินครับถ้าตามเจอเส้นเงินว่าไปโยงถึงไหนถึงพรรคการเมืองถึงอะไรยังไงโดนหมดนะครับ แล้วก็กรณีอย่างเนี้ยต่อให้รับเป็นเงินสดนะครับมันก็ไปถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับร่องรอยที่เห็นเป็นประจักษ์ก็คือเรื่องทรัพย์สินที่อ้างว่ามีรถ50 คันซึ่งไอ้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ผมได้มาจากที่เขาพูดผ่านสื่อทั้งนั้นแหละครับแล้วเขาก็มาโทษผมอย่างนี้คือบางทีครับการที่เขา ดิ้นมากๆเข้าเนี่ยผมไม่ว่าอะไรเขาหรอกครับดิ้นยิ่งเยอะยิ่งดีผมจะเก็บเป็นหลักฐานหมดเหมือนผมพูดอะไรเขาก็เก็บเหมือนกันแล้วก็ฟ้องผมก็ฟ้องเหมือนกันไม่มีปัญหาอะไรเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ฟ้องไปฟ้องมาใช้สิทธิตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช้ความรุนแรงไม่ใช้เรื่องอื่นนะครับแต่ประมาณก็ดีฟิล์มก็ดีผมก็จะสู้ถึงที่สุดเหมือนกันผมไม่ยอมความจำเป็นต้องไปขอโทษข้างหลังแต่ว่าผมมารู้ทีหลังว่ามีคนทำอย่างนั้นจริงๆผมก็ได้ตำหนิไปว่าอย่าทำอีกนะครับเพราะว่ามันทำให้ผมเสียหายเพราะว่าเขาเอาเรื่องนี้ไปเล่นผมแน่นอนแล้วก็จริงครับแล้วเขาไปพูดว่าหลายคนไม่มีหรอกครับไม่มีหลายคนเลยแล้วผมไม่เคยให้ไปขอโทษขอโทษทำไมครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดเขาแล้วขอโทษเพื่ออะไร นะครับอันนี้คือสามัญสำนึกต้องมีนะครับอันนี้ไปใส่ร้ายผมเดี๋ยวผมก็ฟ้องอีกเหมือนกันนะครับถ้าเป็นไปได้ผมจะรวบรวมและปรึกษาว่าอันไหนเข้าผมก็เล่นหมดนะครับ และที่หลายข้อมูลนะครับมันอยู่ในไลน์กลุ่มนะครับที่เขาพูดคุยสื่อสารกันผมก็ตามเจอแล้วนะครับว่าใครเป็นคนให้ข้อมูลเขาเดี๋ยวผมก็จะดำเนินการต่อไปด้วยครับ
หมายความว่าหลังจากนี้ต่อให้อาจจะมีการขอมาปรับความเข้าใจกันในอนาคตเนี่ยก็คือจะไม่เกิดขึ้น
ไม่ทันแล้วครับเพราะว่าผมดำเนินการของผมแล้วเดี๋ยววันจันทร์นี้ผมก็ไปนัดท่านประธานสภาไว้แล้ว 10 โมงเช้าไม่ทันแล้วครับ มันไม่ทันจริงๆแล้วครับเพราะว่าผมถือว่าผมให้โอกาสในการปรับตัวแล้วก็ให้โอกาสในฐานะที่เห็นแก่มิตรภาพที่เคยอยู่ในวงการบันเทิงกับการเมืองมาด้วยกันผมถือว่าผมได้ทำหน้าที่ของผมทั้งสองทางไปพร้อมๆกันคือได้ช่วยผู้เสียหายในการสื่อสารแล้วแล้วก็ได้โอกาสเขากลับตัวกลับใจแต่เขามองว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นการทำร้ายเขาหิวแสงแล้วโดยที่ไม่สำนึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยผมมีหลักฐานหมดนะครับว่าเป็นยังไงเขาโอนกันไหนวันไหนเมื่อไหร่เป็นหลักฐานที่ไปแจ้งความและอันเนี้ยเขาคิดแค่ว่าโอ้มันจบแล้วผมย้ำนะครับมันจบในบางประเด็นแต่มีอีกหลายประเด็นยังไม่จบและไปต่อได้สุดเลยครับแล้วผมจะช่วยผู้เสียหายคนนี้เขาร้องไห้เขาคิดสั้นกินยาจะฆ่าตัวตายเพราะเขาหลงรักหลงเชื่อในความเป็นศิลปินเป็นดาราของคุณและที่สำคัญคุณลืมตัวไปหรือเปล่าสิ่งที่คุณพูดมันเป็นข้อมูลอย่างดีเลยคุณพูดว่าคุณเสียหายคนทั้งประเทศเกลียดคุณนั่นแปลว่าคุณรู้ตัวอยู่แล้วและประชาชนรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะ ตามกฎหมายมีฎีกาหลายครั้งหลายข้อมากนะครับที่ได้ให้สิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์โดยดูเจตนาว่าสุจริตนะครับกับวิจารณ์บุคคลสาธารณะในกรณีที่เห็นอย่างเงี้ยคือคนที่เขาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ย พี่ๆน้องๆต้องเข้าใจว่าเขาไม่มีโอกาสเข้ามาถึงนะครับเข้ามาสื่อเข้ามาองค์ส่วนกลางเข้ามาต่อสู้คดีเขาก็อยู่อย่างนั้นแต่ว่าเขาความรักบินไปหาเขาถึงบ้านไปถ่ายรูปกับแม่เขาไปอะไรต่างๆเขาเนี่ยเขาก็หลงเชื่อเข้าไปใหญ่ ผมไม่ได้กล่าวหานะครับว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการ ทุจริตหรือโกงด้วยหรือไม่แต่มันเป็นส่วนเงินส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาโอนเงินหลายสิบล้านมีตัวเลขมีหลักฐานทั้งหมด แล้วก็การที่ไม่สำนึกเนี่ยบอกแล้วมาโจมตีกับผมเพื่อปิดปากผมเนี่ย ผมจะปิดปากทางเดียวปิดปากผมได้คือผมตายไปก่อนนะครับผมต้องตายเท่านั้นผมจะปิดปากผมได้
พี่ครับสุดท้ายนี้ขอวลีเด็ดฝากไปถึงคุณฟิล์มแล้วก็ทีมงาน
วลีเด็ดนะครับผมคิดว่า มันเรื่องนี้นะครับ สิ้นสุดด้วยความเจ็บปวดดีกว่าเจ็บปวดอย่างไม่วันสิ้นสุดนะครับในความเป็นพี่เป็นน้องในความเป็นคนรู้จักใกล้ชิด ไม่ถึงกับสนิทสนมนะกับอาจารย์ประมาณที่ผมเคยเคารพมานะครับแต่วันนี้เนี่ยผมไม่ตำหนินะครับท่านรับงาน โดยไม่เลือกแบบนี้ก็เป็นเรื่องของท่านท่านปกป้องผู้ความก็เป็นเรื่องของท่านแต่วิธีการสื่อสารของท่านเนี่ยมันย่ำยีความรู้สึกของคนเคยรู้จักกันมาก่อน มากเกินไปแล้วท่านประเมินดูเองแล้วกันว่า จากข้อมูลที่ผมมีเนี่ยท่านอย่าสักแต่ว่าเอ้ยรับไปก่อน ไปช่วยลูกความยังไม่ผิดก็มึงขึ้นศาลก่อนใช่ครับแต่ถ้าไม่ดูเหตุดูผลดูคนที่ได้รับผลกระทบดูความบาดเจ็บดูการสูญเสียโดยเพราะวิธีการสื่อสารของท่านเนี่ย ผมรู้สึกผิดหวัง แล้วก็เสียใจนะครับที่เคยรู้จักกันมาจากนี้ไม่ต้องรู้จักกันจากนี้ไปเจอหน้าผมก็จะไม่ไหว้และจะไม่เรียกอาจารย์ไม่เรียกทนายเรียกประมาณเฉยๆเสียดายนะครับผมรู้จักและเคยไปร่วมงานนะครับที่อาณาจักรของท่านด้วยอะไรด้วยต่างๆนะครับแต่ผิดหวังมากกับวิธีการสื่อสารไม่ใช่คดีนี้คดีเดียวถ้าย้อนดูไปก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ผิดหวังนะครับว่าท่านไม่ได้ประมาณเลยนะครับไม่ประมาณเลยว่าคนแบบไหนที่ท่านควรจะอะไรต่างๆก็ว่าไปก็เป็นสิทธิ์ของท่านแต่จากนี้เป็นว่าทั้งฟิล์มทั้งอาจารย์ประมาณอย่าหวังเลยครับว่าผมจะขอโทษพวกคุณอย่าหวังเลยครับว่าผมจะกลับไปดีกับพวกคุณไม่มีทางหรอกครับทั้งต่อหน้าและลับหลังไม่ใช่ว่าต่อหน้าพูดขึงขังลับหลังไปขอโทษไม่มีความจำเป็นนะครับ คนอย่างผมนะครับไม่ใช่ว่าโม้ไม่ใช่ว่าอะไรผมไม่เคยกล่าวไม่เคยโม้ผมมีแต่ความให้เกียรติคนแต่นี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมตัดสินใจเด็ดขาดนะครับว่าเรื่องนี้ผมจะให้ถึงที่สุดเช่นเดียวกับเรื่องทนายธรรมราชผมก็จะไปให้ถึงที่สุดมาวัดกันดีกว่าครับว่าใครติดคุกก่อนกัน ขอบคุณครับเดี๋ยวให้พี่
พี่พวกหลักฐานที่
ใช่ครับแล้วก็ไปกรรมาธิการครับวันจันทร์นี้10 โมง
ครับ ผมในตัวแทนของสมาคมและมูลนิธิธรรมาภิบาลต่อต้านทุจริตนะครับ ก็คือเรื่องตามที่คุณอี้แทนคุณเนี่ยได้กล่าวเบื้องต้นไปแล้วนะครับก็ ในส่วนของ มูลนิธิเนี่ยก็มีหน้าที่ และพันธกิจเกี่ยวกับการที่ผู้เสียหายได้รับความเสียหายนะครับ ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือมีการทุจริตเกิดขึ้นตรงนี้ทางนี้ทางคุณอี้เนี่ยแทนคุณเนี่ยได้เข้ามาขอความร่วมมือนะครับในการดำเนินคดีเกี่ยวกับการกระทำความผิดดังกล่าวตรงนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับในการตรวจสอบข้อมูลพยานหลักฐานนะครับทั้งด้านเอกสารและ ข้อมูลบุคคลนะครับและคดีที่ว่าได้มีการดำเนินการในชั้นศาลแล้ว เบื้องต้นนะครับแต่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการที่จะดำเนินการให้นะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดเป็นในกรณีของมีบุคคลหรือประชาชนนะครับได้รับความเสียหายนะครับ หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับจากการกระทำความผิดนะครับอันนี้ทางสมาคมและมูลนิธิธรรมาภิบาลนะครับต่อต้านทุจริตนะครับก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือนะครับและก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับในการดำเนินคดีหรือดำเนินการใดให้เป็นไปตามทำนองคองธรรมนะครับและให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายให้ถึงที่สุดครับผม
ที่ค่ะ ในส่วนของเรื่องของคดีผู้เสียหายอะไรเงี้ยที่เรากำลังจะมาแล้วส่วนตัวของเราจะฟ้องอย่างคุณฟิล์มกลับด้วยไหมคะ
เดี๋ยวผมดูรายละเอียดต่างๆนะครับดูรายละเอียดแล้วก็ถ้าฟ้องได้ฟ้องหมดทุกอย่างครับเพราะว่าวิธีการสื่อสารแบบนี้นะครับ อยากให้เป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอ ผมเนี่ยลำบากใจที่สุดจริงๆเรื่องหนึ่งนี่เป็นครั้งที่ผมลำบากใจที่สุดนะครับในกรณีที่ต้องต่อสู้กับเขา ผมไม่มียืนยันนะครับทั้งต่อหน้าตรงนี้นะครับไม่มี อคติในลักษณะที่ว่าเกลียดชังส่วนตัวเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผมแต่พอเขาทำผมผมก็จะเข้ามาสู้ด้วย แล้วพอผมสู้ ข้อเสียที่สุดนะครับของผมเนี่ยคือ ถ้าไม่สุดถึงที่สุดผมก็ไม่เลิก เมื่อเช้า เล่าให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกันพี่หนุ่มกรรชัยโทรมา ให้กำลังใจผมนะครับแล้วก็พี่หนุ่มก็น่ารักมากเลยแกก็แซวผมว่าฟิล์มเนี่ยมันฟ้องผิด คือไม่ได้ฟ้อง ที่ผิดที่พี่หนุ่มนะฟ้องที่ผิดที่ผมผมก็ถามทำไมพี่เพราะอี้มันบ้า ฟ้องเนี่ยอี้มันบ้าเพราะพอมันเล่นอ่ะมันเล่นถึงที่สุดซึ่งผมก็ขำๆกับพี่หนุ่มนะครับ แล้วก็ขอบคุณในความน่ารักของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับที่ได้ให้ความเมตตามาตลอดที่ผมพูดตรงนี้ไม่ได้เพื่อจะ ทำให้ท่านเสียหายอะไรนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราก็เคารพรักในฐานะพี่น้องและในฐานะที่เป็นผู้ประสบภัย จากฟิล์มเหมือนกันนะครับเราก็คิดว่าเราก็ต้องร่วมพลังสู้แล้วก็ผิดหวังหลายเรื่องนะครับ ทั้งประมาณทั้งอะไรต่างๆถ้าอาจารย์ประมาณคิดว่าตัวเองอยากจะกลับไปสู่ความน่าเคารพน่าเชื่อถือเนี่ยอาจจะลองทบทวน กรณีนี้ใหม่สักครั้ง ผมยินดีไปคุยให้ข้อมูลกับอาจารย์นะครับเรามีไลน์กันอยู่เราเรียนอยู่ในกลุ่มเรียนด้วยกันอันหนึ่ง นะครับ หลักฐานต่างๆถ้าอาจารย์ได้เห็นเหมือนผมอาจารย์จะช็อกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่อาจารย์ฟังความข้างนั้นข้างเดียว นะครับและไอ้หลักฐานข้อมูลต่างๆทั้งตัวบุคคลเนี่ยผมพร้อมขึ้นศาลทุกศาลนะครับแล้วผมพร้อมสู้และผมจะสู้ให้คดีนี้เดินหน้าต่อไปไฮไลท์วันนี้คือจบแต่ไม่สิ้นสุดนะครับทุกอย่างต้องเดินหน้าต่อไปจนกว่า ใครจะเข้าคุกกันไปข้างครับ ขอบคุณครับขอบคุณคน
ปลายทางต้องไปจบที่คุกไม่ว่าฝั่งไหนก็ฝั่ง
ก็ ใช่ครับไม่ว่าฝั่งไหนก็ฝั่งหนึ่งครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ ผมเคลลี่ธนภัทรครับก็ Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะครับ แฟนๆ TOP DARA ทุกคนเลยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็สมหวังในทุกเรื่องนะครับ อะไรที่มัน เลวร้ายหรือไม่ดีในปีที่ผ่านมาก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะครับ ปีนี้เราต้องเดินหน้าสู้อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จกันทุกๆคนเลยนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ